ไหนคุณลองดึงตลับเมตรขึ้นให้ผมดูหน่อย เอาสิบเซน ถ้าคุณดึงใครก็ได้ในในเนี้ยดึงได้ใกล้เคียงสิบเซนมากที่สุด เอาไปเลยสองร้อยอ้าวดึง พอยังครับ
พอ
ล็อก อ่าสิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับ คนนี้ได้สิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ช่างทำระดับ เอามาช่างวิทย์ครับ ช่างวิทย์ดึงให้ผมดูหน่อยครับ
เปิดหัวมาก็ไม่ไหว
อ่าครับดึงให้ได้ครับสิบเซน ให้ใกล้เคียงอ่าสิบเซนครับ
เสร็จนะ
ทีเดียวนะ
อ้าว
พอยัง
พอ
อ่า โอเค นี่นะครับ
ครับ
ไม่ได้นะครับ อันนี้ได้แค่เก้าเซนเองนะครับ เก้าเซนครึ่ง
อ่า
เอาดึง สิบเซนครั้งเดียว พอบอกพอเลย เอายัง
พอ
แปดเซนครับ ไม่ได้นะครับ อ้าวมา
คอยได้
นี่ครับ ช่างระดับของแท้ครับ ดูได้ไม่ได้ครับ ช่างใหญ่สุด
คอยเราจะไกลเคียงซื้อสนอ
อาวุโสอายุงานมากที่สุดครับ
โว
เอายัง
้
เอาแล้ว
โหเท่าไก่วิทย์เลยนะครับเก้าเซนครึ่ง
คนละร้อย
อ่า สุดท้ายครับ ยังเมื่อกี้ใครใกล้เคียงสุด
อ๋อ
อ่า ไอ้ธงได้เท่าไหร่ เกิน เอายัง
พอ
อ้าวเห็นปะดูที่ประสบการณ์ช่างเนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้แปดเซนเนี่ยแปดเซนนึงครับ
เออ
อ่าทีนี้ เข้ารอบชิงแล้วนะครับสองคนครับผู้ท้าชิงเอา